สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเช่นเคยกับตูบอกต่อและผู้ใหญ่ใจดีอีกเช่นเคยกับ 123 สบาย ครบจบในที่เดียวนะครับผมแล้วก่อนดูคลิปนี้กดติดตามผมแล้วหรือยังครับถ้ายังฝากกดติดตามด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะซึ่งวันนี้ผมมีบอลอีกหนึ่งคู่นะเป็นบอล เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับผมเป็นบอล อาเซียนคัพผมหรือซูซูกิคัพนั่นเองเป็นคู่ระหว่างมาเลเซียนะครับผมมาเลเซียเจอกับลาวนะซึ่งมาเลเซียเนี่ยชื่อชั้นดูดีกว่าลาวอยู่แล้วมาเลเซียตอนนี้อันดับโลกอยู่ที่146นะครับผมกับลาวอันดับโลกตอนนี้อยู่187นะครับผมมาเลเซียต่อลาวถึง3ลูกผมมองว่าเอาจริงแหละมาเลเซียชนะแต่ผมมองว่าชนะไม่ถึง3ลูกทุกคนผมว่าเต็มที่แค่2ผมว่าลาวเนี่ยมีลุ้นแล้วก็มีฮึดที่จะเบียดได้ ผมว่าไม่ขาดเอาวันนี้ผมว่าแล้วราคามันแปลกๆด้วยคนน่าจะไปมาเลเซียเยอะผมชอบบอลแปลกครับถ้าใครชอบไปตามกันได้เลยครับ